หวังว่าจะไม่แหลก ไม่แหลก กูเล่ามันไปเจ็ดกูเห็นมันตั้งนานอะ อันนี้เพื่อน เวลาใช้แสงของเองอะ โอเคอย่ากด2 เม็ดดิ อะไรเนี่ย ใจหน่อยใจหน่อยลูกพี่นี่กด เป้ง ให้ตาย เป้งให้ตาย เป้ง อะไรอ่ะ ยิงให้โดนหน่อยดิพ่อหนุ่ม ไหนมึงลองวิ่งออกนอกวงโชว์กูดิ หลังมีลูกพี่ พี่ตั้งดีๆดิอย่าเสียสติเลยลูกพี่ ลูกพี่ออกเลยลูกพี่เอาใช้ skill ทะลุไอ wall เลยลูกพี่ มันใช่คนเดิมมันเปล่าวะ ใช่ใช่ปะใช่ดิ อืมใช่
ของอยู่นี่
มึงอยู่นี่แหละเดี๋ยวกูโชว์เอง
ของอยู่นี่
ไอโอมเดี๋ยวมึงรอบตัดโชว์เขาดิ เดี๋ยวถ้าชนะรอบตัดโชว์นะ อะไรอ่ะไอเหลี่ยม ไอเหลี่ยมไอสัตว์ อะไร มึงเอาตัวไหนโอ้ ไม่รู้มันจะตัวไหนกันแน่เนี่ย ไม่ไหว <laughs> หวานเจี๊ยบเลยดิ หวานเจี๊ยบเลยดิ
ได้
โอมกู มันไม่ปรับแสบตามเลยวะ เดี๋ยวกูกดแมงมุมใส่แม่อะ แดง
First blood.
เก็บสอง โคตรเกย์อะไอโอมไอโอมเกย์จัดไอโอมเกย์ โอมบ้านเกลือ เนี่ยเดี๋ยวตีกลับมา2-2อะ พอเลย น่าจะไหวอยู่ เสียดายรหัสนี้ไม่มีปักธงนี่ ถ้ารหัสนี้มีปักธงอะ อยู่ฝั่งนู้นอะ วัดดีเซิร์ตเหรอ เดี๋ยววัดดีเซิร์ตกู ดีเซิร์ตกูดีเซิร์ตไปดิ มันใช้ดีเซิร์ตอะ เลยนะ นะ หมวกหาย กูว่าแล้วมันต้องยิงกู ไอโอม ไม่ไหวแล้วว่ะ แล้วกูจะออกยังไงเนี่ยไอ้หนู กูบอกแล้วมันไปนู่นเลย กูว่าอย่างเงี้ย แรง ไหนวะเนี่ย น้องโอมตั้งไอ้วอลขวางกูจะให้กูยิงยังไงล่ะน้องโอม ฮะน้องโอม น้องโอมเอาดิน้องโอม <coughs> ทำไมมึงไม่ตั้งไอ้วอลไว้ที่มึงวิ่งเข้าทางเดียว งามมึง เป็นไรน้องโอมน้องโอมใจเย็นๆน้องโอมกูร้อนแล้วน้องโอมร้อนแล้ว
ของอยู่นี่ แสนหนึ่ง
ไอ้ไหนกูลองไม่เอาดีเซลเลย กูกลัวมาดีกว่า เผื่อมันโดน
ไหลไปข้างหน้าเลย
มันใช้ตัววาร์ปเหรอไอ้ที่นั่นน่ะ ตาย
น้ำแดงเลย
นี่ไง ที่แม่งจะมาปาดกูแม่งโดนกูแม่ง โอ้โห ตัวเอ้ยเอวงานตัวเขาเนาะ งานตัวเขาเนาะ
กูเลื้อนเองนะ
ใจเย็นดิ ไม่เอามันเลย เออแต่เอ้ยเออว่ะแต่มันเลื้อนกูนี่ว่ะไอตาที่แล้วอะที่มันยิงที่กูพันยาอยู่มันยิง กูตึงเกินไง มา เนสไฟกูฝั่งรู้จักเพลงไฟเย็นเปล่า
นี่เอาไหล
เย็นไฟเลยอะ ไฟแต่ก็ไม่กลับมาหาไง อ่ะเจอละ
เชี่ยไม่เอากูละ
โยมใจเย็นดิน้อง ไม่อยากไปซ้ำศพเขา อุ้ยสองนั้นตั้งหลายไม่ตาย โอ้แรงแท้เลยเหี้ย มา มาดิ โอมของจริงรู้จักว่าโอมของจริงอ่ะ
เอาดิ
รู้แล้ว โอ้มันใช้ทัดยะทำไมวะเดี๋ยวกูใช้คิวแม่งเลย
จะซ้ำมันจะซ้ำมันจะซ้ำ
แหลกไอ้เหี้ย
ผมแบก
เออกูเลยแหละแบก
จะบอก
กูแบกมึงอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้ มึงแกกูมั่งดิโอม แบกมึงอย่างเดียวดิ
เอาเลือดแล้ว เอา
งาม
โอ้ โห
ชน ฝั่งนู้นยังคิวไม่เท่ากูอะ แบกโอมกันครับทุกคน เดี๋ยวกูให้โอมลุยเดี่ยวเลย
มึงบ้าวะ
กูฉี่วะโอม ไม่ได้นั่งตั้งไอ้วอลมานานแล้วนะ หรือเปล่าวะ น่าจะ เดี๋ยว หลังก็มีหน้าก็มาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเบิร์สกระโหลกให้ไง กูไหวเชื่อกูปะ เชื่อกูปะ เชื่อกู
ไหนไหน
อ่ะถ้ากูยิงได้ตัวหนึ่งเอาไหวเลย ตาย ไหวก็เฮียแล้ว น้องโอมน้องโอมน้องโอมตั้งใจดีๆนะ น้องโอมไปฉี่เหรอ
ของอยู่นี่
โอ้มึงไปฉี่ก่อนเลยก็ได้นะเว้ย
มาแป๊บ
ไปเลย กูจะโกงพวกมันเว้ย ดูแล้ว กองไฟ จบ โอเค โอ้มึงทำอะไรเนี่ย
กูเข้าเกมใหม่
โอ้จบด้วยมึง งาม เองจำ เดี๋ยวไอ้สัตว์เฮ้ย บอดตั้งไอ้วอเองได้ไงวะเนี่ย เวอร์ ไอโอม อะไรมึงเนี่ยโอม
ไม่รู้
ไอโอมมึงตั้งไอวอได้ไงอะ หรือว่าฝั่งมันตั้งวะ แต่มันใช้ซองควงยิงอะปังปังชักปังปังชักอะไอ้เหี้ยโคตรเวอร์ เพื่อนกูเป็นไงล่ะ
กูตายยังตายแล้วอ่ะ
ตายที่อะไรอะมันยิงมึงไม่ตายไอ้กูเนี่ยแหละเป็นคนพามึงรอดเนี่ย
ชนะ
นะดิ จาก 4-3 เมื่อกี้กลายเป็น 4-4 นะ โคตรคันจมูกอะ
เหมือนแบตกูจะหมดว่ะ
แบตเหลือเท่าไหร่
มันเหลือหนึ่ง
โหงาม
น้ำไป มาทางกูอะ
กลางกูก็มีเนี่ยสองตัวเลย
ได้
โอ้ยที่กูตั้งไอ้วอลไม่ได้ แม่งจะตกอย่างเดียวเลย มึงไหวนะเหมือนกูนะไอโอมกูไม่เอามึงติดตลกนะ มึงบอกมึงไหวนะโอมนี่ไง มาเพื่อนกูกลับมาแล้วนี่ ไหวจริงๆด้วยว่ะหมายถึงฝั่งมันไหวอ่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยโดนสองทางเลย กูจะเอาอันไหนก่อนก็ไม่รู้หรอก
นี่ สองทางกูก็ไหวเชื่อกู กูคุยเดี่ยวเลย กูโชว์ โอ้โหเห็นไหมเกาะกูหายเนี่ย ซื้อของนี้ ไอโยมาคิดปะกูให้
เอาชิดมาทำไมวะ
เอาไปอัพซองควงไงเอาไปอัพซองควง
โอ้เอา โอ้โห
แบตกูเหลืออุ้ยเชี่ยกระตุก
ดีเลย
แอม งาม
ไอ้กู นะ
งาม
เจอกู
มึงบอกว่าเจอกูแต่มึงตายก่อนกูอีกแล้วเพื่อน
เจอกูเจอ แน่
โอ้ยเอเคเลยเหรอ ไม่
เออ ไม่ถึงนี่เองนะ
อู้แหลกไอ้เหี้ย แอคทำไมเนี่ย ไออูมึงตั้งใจหน่อยดิ โหจะเบิร์ดกระโหลกมึงนี่แหละเพื่อน ใจเย็น ของอยู่นี่อย่าเจียนไอ้เหี้ย มึงไม่ไปเล่นคราฟแหละหนูจะเจ็บไอ้เหี้ย ต้องมาเจออะไรเนี่ย แม่งคิดว่าดีเสร็จแม่งชมเหรอวะ กูหลบไงกูหลบแบบเซียนแต่อะไรเมื่อกี้ โอ้โห
มาดิ
ไอ้โยมึงอย่าใช้ AK นะไอ้หมู โอ้โห AK อยู่เต็มหลังเลยมึงน่ะ
กูสั่งไปเอาด้วย
ยา เออโค้ด มันอยู่ไหนอะไอ้สัตว์ แบง มันใช้ skill ใช่ปะ
อะไรอ่ะ
แม่งใช้ skill ไง ไอ้สัตว์ มึงมาเลย แบง แบง
ไปที่สุด
ดีเสิร์ตที่อะไรดังแป๊กแป๊กแป๊ก ดีเสิร์ตที่อะไรดังแป๊กแป๊กแป๊ก สัตว์ ดีเสิร์ตที่อะไรดังแป๊ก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 ดีเสิร์ต
ไม่พิเศษเลย โดนหัวด้วยนะ
อี เหี้ย เหี้ยคนหลุดดีเสิร์ตดังแป๊กแป๊กแป๊กเหี้ย ดีเสิร์ตโคตรสุดอะ
ทำไมกูไม่เอาออโต้คลิกมาวะ
ไอ้เหี้ยถ้าเอามานี่แม่งมึงเบิ้ลตัดเลยนะเว้ยรีเสิร์ตดังแป๊กแป๊กแป๊กไอ้เหี้ยโคตรหลุด เฮ้ยกูจะตกไหม แม่งตกเว้ย กูไม่ตกแต่แม่งตกไอ้สัส นี่ไง เม็ดเดียว
ไม่อยู่ไหนอะ
ตัวอยู่ไหนอ่ะ นี่ มาดิสัส มึงใช้ skill นักหนา
ไม่อยู่
เฮ้ยโดน โยมโยม โยม มันอยู่ขึ้นเลยเนี่ยมึงให้กูขึ้นดิ เร็ว เออ ไม่มึงอะให้กูขึ้นเร็ว โว้ย โยมโยม เต็มตัวเลย มึงไม่ใช้ดีเสิร์ตแป๊กแป๊กแป๊กเลย มึงไม่ใช้ดีเสิร์ตแป๊กแป๊กแป๊กเลยสัตว์
มันไม่ปั๊มยาเองเว้ย
นี่ไง
มึงมัวแต่ปั๊ม
มึงไม่ใช้ดีเสิร์ตแป๊กแป๊กแป๊กเลยวะไอ้เหี้ยดีเสิร์ตมึงอะ
ช่วยอะไรก็ได้
6-6ว่ะเฮ้ยเราจะพลิกชนะได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นไก่
ตัวนะ
แม่งใช้ skill ไงเรากูไม่ได้ใช้อ่ะตอนนี้กูขอใช้บ้างนะ นี่มึงอย่าไปวางไว้กั้นไอ้แมงมุมกูนะเว้ย กูหายตัวพิเศษ
เอาใส่ข้าวใส่ไข่อะรู้จัก
ใส่หน้ามึงก่อนเดี๋ยวเฮีย แถบไอดีปะเนี่ย แค่ไหน เบิร์ดโหล มึงหายตัวหนึ่ง ไอดีเซิร์ตอะ ที่อยู่ดีก็วองผมไม่มีใคร ว่ามันออกไปใช่ปะ ไหนวะไอดีเซิร์ตไปแป๊บๆอะ ที่แคบเล่นยากว่ะ ไอโอมมึงไหวโอม โอ้มึงยิงตัวนี้ได้คือมึงตึงมาก โอ้โห เล่นอะไรเนี่ยโอมเอ้ยน้องโอมโอม
เดี๋ยวไปเอาคลิปมึงก่อนแป๊บนึง จะลง อัพซีมีห้ามมาก่อน
อะไรเอาคลิปกูทำไม เกเฮีย